ดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ เวลา 3 ทุ่มกว่าๆนะคะ ของนอร์เวย์ตอนนี้ เดี๋ยวป้าจะพานำไปที่บาร์ของที่นี่ เดี๋ยวไปถึง เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วค่ะ สักครู่หนึ่ง
But I have shuffleboard because
อันนี้
billiard go out.
What is called about this thing?
Shuffleboard.
Shuffleboard เพื่อนๆคะ
Shuffleboard.
คุณรู้หรือเปล่าว่าอันนี้คืออะไร เขาเรียกอะไรนะ shuffleboard
Yeah, you play. Play.
เนี่ย เราจะทำบังคับบอลให้มันไปอยู่ที่ปลายทางตรงนั้นนะ ใครไปอยู่ที่ไกลที่สุดนั่นคือผู้ชนะนะคะ ไม่ยังไม่ไกลเลย นี่แหละ
Right.
คนที่คือจะมีบอลคนละสีนะคะ ถ้าคนที่ตกคือแพ้เลยนะคะ แต่ถ้าคนที่จะมีบอลสองสี คนละสีบอลนะคะ ถ้า
Shuffleboard.
คนที่ไปถึงที่ไกลที่สุด คนที่ตกคือแพ้เลยนะคะเพื่อนๆอ้ายนี่แหละค่ะ อันนี้คือบาร์เบียร์ของที่นี่นะคะ ก็ดีเหมือนกัน ไม่เหมือนบาร์แถวเมืองไทยเลยนะคะ สนุกดี แต่ก็ที่นี่เขาก็จะมีราคาแพงนิดนึงเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในนะคะเอ้ยมีหนุ่มอยู่เยอะแยะเลย วันนี้นาเป็นสาวคนเดียวในร้านเลยนะคะ แต่ก็น่ารักมากเลยที่นี่ บรรยากาศเขาดีมากเลยนะคะ ห้องน้ำเขาดีมากสวย นี่ สวยนะคะ ห้องน้ำเขา เป็นห้องน้ำของผู้ชาย ห้องน้ำของผู้หญิง ใช่ สวยนะคะ บรรยากาศที่นี่ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ